ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ทำเซอร์ไพรส์ชวนนุ่นดำดงมาเป็นแขกรับเชิญในกลุ่มปิด ลั่นแขกรับเชิญเปลี่ยนไม่ซ้ำหน้า เรียกว่าสร้างความเซอร์ไพรส์ให้ไม่น้อยเลยทีเดียวครับ เมื่อบิ๊กฐิติวุฒิหรือว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ได้ออกมาโพสต์แจ้งข่าวงานของค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกโดยได้ระบุแคปชั่นเอาไว้ว่า แขกรับเชิญในกลุ่มปิด EP 12 วงเล็บดำดงสุดเซอร์ไพรส์และเขายังได้ออกมาโพสต์เพิ่มเติมอีกว่าโตเกียวมิวสิกในนามบอสบิ๊กผู้บริหารค่ายเพลง กลุ่มปิดแต่ละรอบเราบอสจะมีแขกรับเชิญเปลี่ยนไม่ซ้ำหน้า เพื่อความคุ้มค่าและความสนุกแต่ละรอบ แต่เรายังคงคอนเซปต์คำว่าโตเกียวมิวสิก 100%ซึ่งหลังจากที่เขาได้โพสต์ออกไป มีทั้งแฟนคลับของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์และแฟนคลับของนุ่นดำดงหรือนุ่นเนตรชนก เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมาย บางคนบอกพ่อบิ๊กแกให้โอกาสคนเสมอ พวกเราอย่าดราม่านะคะ สงสารพ่อบิ๊ก อันไหนดีๆ แกก็จัดมาจ้างมาถือว่าเป็นความบันเทิง บางคนบอกดีใจมากที่ทั้งสองท่านได้มาพบกัน รักผู้ใหญ่บ้านกับน้องนุ่นที่สุด บางคนบอกอยากดูสุดยอดมาก ขอบคุณน้องบิ๊กที่ให้โอกาสน้องนะ บางคนบอกว่าคนรักมีคนเกลียดมีชอบคนละแบบพอเข้าใจ แต่ขอร้องอย่าพิมพ์อะไรที่มาบั่นทอนจิตใจกัน เราไม่ชอบก็แค่เลื่อนผ่านหรือไม่ดูแค่นั้นค่ะ ปัญหาไม่เกิดความแตกแยกไม่มี รักลูก support กันสร้างความสบายใจให้กันนะคะ รักโตเกียวมิวสิกรักนุ่นค่ะ และมีจำนวนไม่น้อยเลยทีเดียวครับที่เข้ามาคอมเมนต์ในทำนองที่บอกว่าดำดงสู้ๆรักดำดง พร้อมกับบอกว่ารอชม